สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาเลี้ยงวัวนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศจะเป็นอากาศของฝนนะคะฝนฟ้า ตกมาเรื่อยๆนะคะ การที่ฝนฟ้าตกมาเรื่อยๆจะไม่ดีกับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ แพะแกะสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะวัวควายนะคะจะมีปัญหาเรื่อง เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนี่แหละค่ะ นี่นะคะวันนี้เรา มาเลี้ยงวัวแล้วเราสังเกตดูนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในคอกนะคะเราก็ไม่ได้ดู ไปตัดกระถินกลับมา ได้เวลาเที่ยง ประมาณนี้เราก็จะปล่อยวัวออกมาเล็มหญ้านะคะโดยที่ในคอกเราก็จะมีฟางให้เล็มอยู่นะคะช่วงนี้ฟางเราเหลือเยอะนะคะ เราก็มาสังเกตดูวัวของเรานะคะเวลาเราปล่อยวัวมาเลี้ยง เห็นไหมคะวัวตัวดำๆตัวเล็กนะคะลูกของแม่ดำ แม่โคบานี้นะคะตัวผู้นะคะสีดำ เขาจะมีอาการซึมๆตาลอยๆนะคะ เนี่ยค่ะปกติ ธรรมชาติของวัวนะคะถ้า <coughs> อ๋อขอโทษนะคะ ถ้าเราปล่อยออกมาเลี้ยงจะประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ จะแทะเล็มกินหญ้า รีบกินรีบอะไรนะคะตัวนั้นตั้งแต่ปล่อยมาเขาไม่ยอมกินเลยนะคะตัวดำเล็กนะคะตัวผู้ ตัวอายุประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ โดยประมาณนะคะ สีดำค่ะเห็นไหมคะเดินไปเดินไปกับเพื่อนได้นะคะแต่ ไม่ยอมกัดอะไรไม่ยอมกินอะไรเลยนะคะ แล้วดูเขาจะดูเป็นซึมซึมเสื่องซึมนะคะ เนี่ยค่ะถ้าธรรมชาติเราปล่อยออกมาเขาจะเล็มหญ้าแบบนี้นะคะถ้าวัวไม่ป่วย วัวสบายดีก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มองดูที่ในตาลูกตาจะเป็นลอยๆซึมๆเสื่องๆนะคะ เห็นไหมคะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะคะ การสังเกตวัวป่วยก็คือเขาไม่กินอะไรก็คือป่วยแล้วนะคะวัว ธรรมชาติของเขาต้องกินนะคะเพราะว่าเราปล่อยสายนะคะ หรือเขา เราก็ตั้ง การรักษาวัวของเราก็จะเป็น ถ้าวัวซึมไม่กินอะไรก็จะฉีดยาแก้ไข้นะคะ ยาแก้ไข้แล้วเราก็จะ บำรุงไปด้วยเลยนะคะ ยาบำรุงของเราก็จะใช้ ก็ที่คอกที่ฟาร์มเรามีตอนนี้นะคะปกติเราจะใช้คาโตซานอันนี้เราจะให้เห็นไหมคะยังไม่กินอะไรเลย เราจะให้เราพอดีเรามีวิตามินเหลืออยู่ก็คือ บี สิบสอง นะคะคงจะให้ บี สิบสอง นะคะ เป็นซึมๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะไม่กิน อีดาม นี่ก็เดินนะคะแม่นี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะยืนซึมเลยนะคะ เนี่ยยังไม่กินอะไรเลย เดี๋ยวเราดูซิว่าเป็นยังไง ยังไม่กินอะไรเลยนะคะ ไม่กัดอะไรเดินไปเรื่อยๆนะคะดูซึมๆเหนื่อยๆเพลียๆนะคะเมื่อวานก็ดีๆอยู่นะคะ เมื่อวานเรามาเลี้ยง ก็จะ แต่เขาเจอฝนมาหลายวันแล้วนะคะแต่ว่า เมื่อวานฝนไม่ตกนะคะแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เกิดจากการที่ตากฝนบ้างมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะปล่อยกินแบบนี้นะคะบางวันฝนมันตกแป๊บเดียวนะคะก็หาย ก็ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง เรื่องวัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะคะแพะแกะนะคะ ดูแลให้ดีนะคะ จะมีปัญหาอย่าให้โดนฝนนะคะโดนฝนแล้วจะมีปัญหามันไม่เป็นในวันนั้นนะคะ ผ่านมาหลายวันก็จะเริ่มสะสมแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะคงจะให้ยาแก้ไข้นะคะยาแก้ไข้ของเราก็จะเป็นโนวาซีแลนนะคะ โนวาซีแลน แล้วก็เราจะให้ ยาบำรุงเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้ที่คอกที่ฟาร์มมีอะไรนะคะเพราะว่าส่วนมากยาเราจะเอาไปไว้ที่บ้านนะคะ โอ้แล้วก็จะให้เทอราไมซินเทอราไมซินก็จะเป็นแก้หวัดแก้ไอเป็นยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ให้เทอราไมซินเทอราไมซินก็ตระกูลเดียวกับออกซิเตตะไซคลีนนะคะ แอล เอ นะคะเทอราไมซิน แอล เอ นะคะ ตัวยาเหมือนกันแต่คนละชื่อนะคะ คงจะให้ควบคู่กันนะคะ เดี๋ยวดูวิตามินก่อนนะคะว่าวิตามินเรามีไหม ถ้าไม่มีเราก็จะไม่ให้นะคะ ยืนซึมเลยนะคะไม่กินอะไรสักอย่างเลย เป็นไข้นะคะ นะคะ ยืนซึม แต่ไปเดินไปได้เห็นไหมคะช่วงซึมช้าๆนะคะ เดี๋ยวรอยามาฉีดกัน ไป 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 อืม เฮ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ย อืม ไป